วางแผนซื้อบ้านหลังแรกยังไงให้คุ้มมึงแนะนำกูทีสิ
ได้สิเพื่อนว่าแต่มึงอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตอนนี้กู27ว่ะ
เออดีเลยงั้นกู้ได้สูงสุด40 ปีเลยละ
แล้วกูจะกู้ได้กี่บาทวะแล้วกูจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
มึงเงินเดือนเท่าไหร่มีประกันสังคมมีสลิปเงินเดือนไหมมึงทำมาแล้วกี่ปี
กูเงินเดือน15,000ทำมาแล้ว3ปีมีสลิปเงินเดือนมีประกันสังคม
แล้วมึงเคยใช้บัตรเครดิตหรือเคยผ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีกูจ่ายไปหมดแล้ว
โอเคมึงซื้อบ้านได้ราคาประมาณ1.5 ล้านผ่อนเดือนละประมาณ6,000 บาทแต่กูแนะนำว่าให้มึงอ่ะคิดเพิ่มไปเลยเดือนละ1,000อย่างน้อยมึงไหวไหมล่ะ
ทำไมกูต้องคิดเพิ่มด้วยวะ
ก็เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะดอกเบี้ยมันจะสูงเพราะเงินต้นมันยังเหลือเยอะแต่ถ้ามึงจ่ายเกินไปในแต่ละงวดได้ในทุกๆเดือนอ่ะมันก็จะไปตัดเงินต้นทำให้มึงจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงแล้วก็ผ่อนบ้านได้หมดไวขึ้นไงมึงไม่เอาเหรอวะ
อ๋อแบบนี้นี่เองขอบใจมากๆนะมึงเดี๋ยวกูกดหัวใจกดติดตามมึงไว้เลยใครมีคำถามคอมเมนต์มาถามมันได้เลยนะครับ